Good afternoon.
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีคร
สวัสดีครับสันเต้คัรับ
บสวัสดีครับพี่บีครับ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
นี่ คุณผู้ชมครับมันเล่นมุก
<laughs> เฮ้ยยังมองกันอย่างนั้นเนี่ย
มันเล่นมุกตั้งแต่ต้นรายการเลยครับ <laughs> ทำให้หน่อย <laughs> ขอดูใกล้ๆ โอ้ย
อุปกรณ์พร้อมทุกเบรกนะ
เน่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 
พร้อมทุกเทป
เมคอัพตั้งแต่ต้นรายการเลย
เออ เสมือนจริง
เนียนสุดๆ
เย็บก็เย็บจริงทุย
เดี๋ยวก่อนจะไปเข้าเรื่องหนังครับพี่บี
ครับ
แกไปทำอะไรมาเนี่ย
เมื่อคืน
เฮ้ยเฮ้ย
ฝันว่าโดนแวมไพร์กัด
เฮ้ย
น่ากลัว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 
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริง ฝันว่าโดนแวมไพร์กัด อยากรู้ว่าโดนแวมไพร์กัดยังไงนะ เดี๋ยวเบรกสามอื
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ม
แต่แวมไพร์กัดทำไมมันดังโครมเนี่ย ว้าว
สะเทือนสะเทือนทั้งชั้น
เออฉันเห็นแบบ เดินเอ๊ะเอ๊
ดีกระจกเขาไม่แตก
ะ อ่ะ
อายอะไปเรื่องอื่นเถอะ
มาครับถึงแม้จะบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้
อ่าครับผม
Afternoon เราอยู่กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับบ่ายๆวันพฤหัสแบบนี้
ใช่แล้ว ครับผมบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับครับครับยินดีครับโอ้ผู้ชมเราเยอะครับพี่บีล้นหลามแต่ทางนู้นเป็นไงบ้างเย้
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณ เออขอเสียงหน่อย
ทางซ้ายล่ะเย้
เออ
เอ๊ ดีชอบไม่เห็นมีใครเลยใครเขาร้องดังขนาดนี้เนี่ย โอ้อะ
อ้าวมา
ว่าในเรื่องของเราวันนี้ดีกว่าครับพี่บี
ครับตัวอย่างแรกเมื่อกี้
จ้า
ปล่อยให้ดูไปนะครับภาพยนตร์เรื่องที่มีชื่อว่าแพดดิงตันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากหนังสือนะครับเมื่อประมาณอุ้ยหกสิบเจ็ดสิบปีได้แล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ครับคนเขียนเนี่ยชื่อไมเคิลบอล
ภาษาไทยชื่อเรื่องหมีถุงขยะ
นะครับ หมีถุง
<laughs>
เออใช่น่าจะใช่นะมันโผล่มาจากถุงขยะ
เมื่อกี้เห็นอยู่ในถุงขยะมัดมัดเออนี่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 
นะฮะ นี่
นี่คือ
หนังสือครับ
นิยายเป็นนิยายป่ะครับพี่บีเขาเรียกอะไรนะ
เออมันเป็นหนังสือสำหรับเด็กอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นหนังสือสำหรับเด็กให้เด็กอ่านนะฮะก็ตัวหมีเนี่ยคือถ้าใครไปอังกฤษเนี่ยจะรู้ว่าดังมากนะฮะพอๆกับพวกหมี
อ่าอ่าอ่า ครับ
teddy bear
เฮ้ยจริงป่ะ
อ่าหมีพูอะไรประมาณเนี้ยนะถ้าใคร
ไอ้เท็ดหยาบคายนะไอ้ฟัก
เออเออคนละตัวอันนั้นไม่เกี่ยวคนคนละลุกกันเลย
เอาไม่ใช่งั้น เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่เกี่ยวอันนั้นอันนั้นหยาบคายไป
อ่าอันนี้อันนี้เป็นสุภาพเรียบร้อยนะครับครับสวัสดีครับนี่นะสุภาพเรียบร้อยนะ
เออเอออันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้ดีครับ อันนี้ดีอ่าเออใช่ ครับผม
ครับผม
เรื่องราวเนี่ยก็คือก็เกี่ยวกับคุณหมีตัวนี้นะฮะที่อพยพมาจากดัตเกสในเปรู
จ้า
นะฮะแล้วก็มาหลบอยู่ในสถานีรถไฟแพดดิงตันในกรุงลอนดอนเขาก็เลยมีชื่อว่าแพดดิงตันนี่แหละ
ครับผม อ๋อเป็นชื่อตั้งตามสถานีรถไฟ
เออ ใช่แล้วก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยตามในหนังสือเลยครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือมา
คือยังไงพอฉากเป็นสถานีรถไฟปุ๊บต้องใช้โปรดิวเซอร์แฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
มันได้สอดคล้องกัน
โอ้โหว่าเตรียมมาตัวอย่างนี้โดยเฉพาะเลยนะ
จะไม่รู้เห็นแฮร์รี่พอตเตอร์มีสถานีรถไฟเหมือนกัน
อ่าใช่โปรดิวเซอร์เนี่ยมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ครับส่วนผู้กำกับเนี่ยก็เคยกำกับหนัง Bunny and the Bull มาแล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยประสบผลเท่าไหร่
ดูเจ๋งดูเจ๋งๆนะ
อ่าใช่พอลคิงพอลคิงครับผม
ครับผม
ส่วนคนที่มาให้เสียงคุณหมี
เนี่ยนะเออใครมาเป็นเพชรดิงตันไอ้นี่เหรอ
นี่คนนี้ครับคอลินเฟิร์สครับ
คนเฟอร์ที่ตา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  ตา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 กลับมา
King's Speech ครับ King's Speech
ละเงี้ยเหรอ
เออแต่อันนี้แต่อันนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นะพูดธรรมดาแล้ว
กลับมาดิงตันตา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 มันจะจะได้ได้เหรอ
มัน โอ้ยจบเรื่องพอดีอะ
ไอ้บ้า อ่ะเขาเนียนอยู่เนียนอยู่
อ่าส่วนดาราคนอื่นก็จะมีนิโคลคิดแมนนะครับแล้วก็มีเซลลี่ฮอว์กิน
ครับ ครับผม
เซลลี่ฮอว์กินเนี่ยเล่นเป็นมิสซิสบราวน์ครับเป็นคนที่มาพบคุณหมีแล้วก็พาคุณหมีเข้ามา
อันนี้ อันนี้นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
นี่คนนี้ครับเซลลี่ฮอว์กิน
มันเป็นการ์ตูนแล้วมันเป็นการ์ตูนครึ่งครึ่งคนคนผีผีครับมันแบบ
เป็นการ์ตูนครึ่งครึ่งคนครึ่งคนเอ่ออะไรประมาณนี้
อ๋อมีคนแสดงด้วย
อ่ามีคนแสดงด้วยครับผม
อ่าอ่าอ่า
หนังเรื่องนี้เข้าฉายวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับ
จ้า
นะฮะ
ฉายเฉพาะที่สถานีรถไฟเพชรดิงตัน
ใช่ครับใครอยากดูก็ถอไปตรงนี้นะ จะบ้าแล้วมีฉายตามโรงภาพยนตร์
ก็ไม่รู้เห็นเขียนเขียนเพชรดิงตันแบบอ่ะยี่สิบแปดพฤศจิกาฉายที่อังกฤษนะครับบ้านเราเดี๋ยวว่ากันอีกทีละกัน
เอ อ ครับ อ่า บ้านเรารู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอเมริกากับบ้านเราเนี่ยฉายพร้อมกันคริสต์มาส
ครับครับ ไปเถอะแกฉันอยากดูการ์ตูนญี่ปุ่นแล้ว
ขอบคุณ อยากดูการ์ตูนญี่ปุ่น
ชอชอ
อ่า
เออชอบ
แน่นอนครับเจงกิสข่าน
บ้า มียีเพลงเก่าเจงกิสข่าน โอ้
อ้าวตัวอย่างออกไปเป็นแอนิเมชันแล้ว
เอ๊ะการ์ตูนเหรอครับ
นะฮะ ใช่ใช่
เรื่อง
เซนเซีย
โคตรเก่าเลย
เขามาทำใหม่แล้วนะสวยเลยเป็นแบบสามมิติ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อันนี้โดนต่อยหรือเป็นอะไรเนี่ย
โดนเท้าเส้นเสียอ้าอ้าอ้า แล้วปูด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 แล้วระเบิดตึ้ม
เออ ตูม วิ่งชนกระจกปัง
เออ เออเออมันต่อยอะไรหนักหนาเลยข้างในเนี่ย เออการ์ตูนเก่านะครับ
เออ
ยุคประมาณแปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรทำนองนั้นน่ะ
ใช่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 ใคร
ไม่ใช่ที่เป็นละครเวทีนั่นใช่ไหมไอ้นั้นทำซะน่าเกลียดเลยนะ
อ๋ออันอันอันนั้นก็นะ
นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้กลับมาทำใหม่เป็นการ์ตูน
ครับเป็นแอนิเมชันสามมิติ
อะไร โอ้ยจริงป่ะ
นะครับมีชื่อตอนว่า Legends of Sanctuary นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามมิตินี่เท้าเซนทยาไม่ออกมางี้เลยเหรอ
<laughs> หมัดโอ้โหเห็นเห็นชุดเกราะกระเด็นมาเลยนะ
นี่ โอ้ ย ดากอนชิลว้า
เออเอาเอางี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนครับว่าตัวอย่างของเซนเซย่าเวอร์ชันนี้เป็นยังไงครับ
วเนี่ย ครับ
ここを訪れし少年たちよ、君たちにアテナを託す。
俺は聖夜、ペガサスのセイントだ。俺たちがあんたを一生守る。
俺がここに来た目的は、アテナを語る逆賊木戸沙織を粛清すること。
ゴールドセイントは限りなく神に近い力を持つ存在。それゆえこのじゅうに級を突破できた者は未だ一人もいません。
身の程をわきまえろよ、鉄くずが。
俺たちは生きるさ。生きてアテナを守んだよ。
さっさとかかってこいよ、金メッキ。
逃げたりしない。覚悟を決めたんだ。オゾン勝利派。
あいつらの道を切り開く。
少年たちよ、コスモを燃やせ。地上の愛と平和を守るために。聖夜君。
ペガサス流星拳。
セイントセイヤレジェンド・オブ・サンクチュアリ。
究極まで高まれ、俺たちのコスモよ。
เป็นไง อุ้ย
เซียนเทยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบ
แล้วแกมาเกี่ยวอะไรกับเขา
ก็เห็นเขามีชุดเกราะฉันก็ไปหามาใส่มั่งมันมีแค่นี้อุ้ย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 เบี้ยวเบี้ยว ใส่ให้หน่อย
เออ
เออเซนเทยา
อันนี้ อันนี้เซนอันนี้เซนอะไรเนี่ย
เป็นแบทแมน
เซนเป็น <laughs> แกอยู่ราศีที่เท่าไหร่เนี่ยฮะ
ฉันมีแค่นี้ การ์ตูนเขาน่าดูเหมือนกันนะ
เออ
เอ๊ะดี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 ทำเป็นการ์ตูนแต่ไม่ไม่ไม่อะไรนะโอ้ยเดี๋ยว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 
นะ แอนิเมชัน เอาถุยถุยลิ้นทิ้งมาก่อนถุยลิ้นทิ้งเออ
ถุยจะถุยทำไม ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าไม่มีลิ้น
เออเป็นจระเข้นี่วะเนี่ย
เดี๋ยว แอนิเมชันเออเออการ์ตูนแอนิเมชัน
เออ นะฮะมาในระบบแบบสามมิติเลยทีเดียว
ครับผมครับผม
นะน่าดูมากนะฮะผู้
เดี๋ยวไอ้คนเขียนเขาไปเอี่ยวอะไรกับกับกับการแอนิเมชันไหมผมเห็นแวบๆว่ะ
อ๋อก็คือเขาไปอยู่ในฐานะหัวหน้าผู้ดูแลงานสร้าง
อ่าอีก
นะมาคนแบบควบคุมการผลิตอีกทีนึง
คนวาดดูการ์ตูนเรื่องมันเยอะอยู่นะครับพี่บีครับมันจะไปยังไงอะทีเนี้ย
นะ อ่าใช่ครับช่วงนี้เนี่ยมันเป็นในในภาคนี้นะครับเป็นช่วงที่เขา ต่อสู้ในช่วงของศึกสิบสองราศี
ศึกสิบสองราศีวันอาทิตย์ตอนเช้าอะไรครับ
เออ ใช่ที่ที่จะมีหมอดูมาแบบฟันธงทุย
ไอ้บ้า
<laughs> ก็บ้าแล้วคนละอันกัน
แกพูดศึกสิบสองราศีฉันนึกว่ารายการโทรทัศน์
เออ อันนี้มันเป็นแบบเซนส์ไงเซนส์ที่มันมีศึกเออมันมีสิบสองราศีแล้วมันมีที่มันแต่งชุดสีทองทองอ่ะเออ
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
限りなく神に
โอ้โห
นั่นแหละนะฮะ
近い力を持つ
โกเซน
ส่วน หน้าโกเซนส่วนตัวอื่นเนี่ยมันมีครบเลยนะครับตัวเอกของเราจะมีเซย่าชิริวเฮียวกะชุนอิคิมากัน
それゆえこのじゅうに宮を突破できた者は未だ一人もいません。
จ้า
เต็มครบเครื่อง
มากันเต็มๆโอ้การ์ตูนอลังการ
อืม นะฮะ
หวังว่า ไม่เหมือนหน้ากากเสือนะไม่เอา
限りなく神に近い力を持つ。
ไม่ใช่ไม่ไหวแล้วแก
<laughs> อันนั้นอันนั้นดูแล้วไมเกรนขึ้น
それゆえこのじゅうに宮を突破できた者は未だ一人もいません。
หน้ากากเหมียวเงี้ยวไม่ไหวแล้วเออแต่ก็ดูมีความหวังครับแต่ดูเป็นการ์ตูน
เออ นะฮะ
โอเคละทำเป็นการ์ตูนอ่ะอย่าทำเป็นคนเล่นเลยน่าเกลียดพิลึกอ่ะ
อ่ะ อ่าจริงๆนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาประกาศสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์และเข้าฉายกลางปีนี้ครับ
ที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่ที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นบ้านเราไม่แน่ใจว่าจะได้ดูหรือเปล่านะ
โอ้โหเพลงเขาโคตรมันเลย
ก็รอดูแผ่นไปก่อนแล้วกัน
อ่านี่แหละครับ
เออ
เซนเซย่า Legend of
เซย่าเออและ Sanctuary
Sanctuary เออเออพูดได้ละ
นะฮะ อ่า โอเค
Legend of
อีกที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 
ทุย Sanctuary เอออ้าวเหลืออีกหนึ่งภาพ
<laughs> เออโอเค อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเดี๋ยวจะเปลี่ยนเรื่องขอปรับลุค
เออครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ
เออ
คุณผู้ชมครับอยากรู้ว่าหนังเตยจะเป็นยังไงนะ เอาไม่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  <laughs> แน่นอนเลยครับว่ามาอย่างนี้
ฉันไม่ธรรมดาหรอก เอฟเฟกต์ฉันเยอะ
นี่มาอย่างนี้แน่นอนเลยครับหนังตลก
จะบ้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแขนติดด้วยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
ก็เล่นเยอะนี่เออเอาไหม
เออเออเออหลุดลุ่ยหมดแล้วหนังเนี่ยทำให้ดูทำชอบทำ
เออ หนัง น่ะน่ะหนังอะไรอ่ามามา
เออ
นี่กระดึบ
ได้ได้แค่นี้
กระดึบ
กระดึบมันหนังหนังไม่ได้รายได้
<laughs> อันนั้นหนังไทย
หนังได้เงินน้อยหนังญี่ปุ่นครับยังอยู่หนังญี่ปุ่นอยู่
ไม่เกี่ยวกันคนละอัน เออ หนังญี่ปุ่น วันนี้เราจะพาไปดู ภาพที่บอกว่าเป็น first look นะครับเป็นภาพใบปิดนะครับของหนังเรื่องที่มีชื่อว่า
ครับ
จูออน
อะไรอ่อนๆนะ
จูออน <laughs> ไม่มีอะไรอ่อนนะจูออน
จูออน
ไม่มีอะไรอ่อนอะไรแข็งทั้งนั้นไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ยจะไม่รู้เหรอ
เออ
จูออนมันอันไหนผมเดี๋ยวไอ้ที่ผีออกมาจากบ่อน้ำนั่นใช่จูออนไหม
จูออนจูออน เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น The Ring
อ๋อ
เอออันนั้น The Ring จูออนนี่เด็กไอเด็ก
สดาโก อ๋อไอเด็กขาหน้าขาวอ้า
หน้าขาวๆ เออไอเด็กหน้าขาวเออ
นึกออกแล้วไอ้ที่ไปอยู่ในผ้าห่ม
นั่นแหละ ใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงอันนี้เนี่ยเป็นใบปิดแรกนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเขาใช้ชื่อตอนว่า Beginning of the End
อุ้ยไม่ตามมันน่ากลัวงั้นนะ
นะฮะ ปล่อยออกมาสองภาพนะครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
นะเอากุดกุดมาเออ
ขอขอขอที่ปลอดภัยกัน ไม่ safe ไม่ safe
<laughs> save ไป
ตา
save ไป save ไป
ตาตามันตามันน่ากลัวกัน
ตามน่ากลัวมากเลยนะอ่ะโอเค
เออ safe safe กันดิ safe เออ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 
โดยตัวอย่างนะฮะเอ้ยโดยเนื้อเรื่องนะฮะก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนที่มาของเรื่องสยองขวัญ
ฮะ จริงป่ะ
นะฮะของเด็กคนหนึ่งที่แหมที่หายไปนะ
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
เรื่องเด็กสาวยูริยูริเอยยูริเนี่ยเป็นคุณครูครับของของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งนะฮะก็ไปเยี่ยมเด็กนักเรียนคนหนึ่งของเขาเนี่ยแหละแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้ขาดเรียนไปนาน
ครับ ครับผม
นะฮะปรากฏว่าเธอก็เลยต้องไปสืบสวนแล้วก็ไปรู้เรื่องราวถึงโศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
เล่าอย่างกับหนังผีอ่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นอืม
แกเล่าอย่างกับหนังผีอ่ะ
อ่าก็ก็หนังผีอะสิ
เอาจริง น่ากลัวมือ
<laughs> หน้าขาวขนาดนั้นหนังตลกไงจะบ้าเหรอ
ว่า หนังผีญี่ปุ่นนะครับผีญี่ปุ่นใครอยากจะดูก็เป็นภาพใบปิดแรกจากจูออน
เออ อ่านะฮะ ใช่ครับ
นิ้วแล้วก็โอ้อย่าให้ดูบ่อยลูกตาเนี่ยกลัว
<laughs> นางเอกของเรื่องนะครับก็คือโนโซมิซาซากิ
ครับ
นะฮะรับบทนำนะครับส่วน
จะเล่นอะไรมาเนี่ย
มาซายุกิโอชิอากิเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นผู้กำกับครับเคยรีเมคชัตเตอร์
อ๋อชัตเตอร์ฝรั่ง
อ่าชัตเตอร์ฉบับฮอลลีวูด นั่นแหละคนนี้เลยคนนี้
ที่เอาไฟฟ้าจี้คออ่ะ
อ่าใช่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 
แล้วก็ไม่ค่อยหนุกอ่ะ
เออ
จำได้
<laughs> สู้สู้ของเราไม่ได้เนอะ
จำได้แม่นเลย
เอออ่ากำหนดฉายของภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะยี่สิบแปดมิถุนายนมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับผมสำหรับจูออนนะครับหลังจากที่ไอเดนลิงมันทำภาคต่อไปเรียบร้อยแล้วแต่มิติไหมนะครับพี่บี
ใช่แล้ว อืม สามน่าจะสามแหละ
เอาอีกเหรอ
อืม
โอ้ตาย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 
อาจจะสี่มิติ
พอฮะ
ปี
เดี๋ยวมา
<laughs> ปี
เดี๋ยวมาเหม็นอะไรออกมาไม่ไหวฮะ
<laughs>
แย่แย่อ่านั่นคือจูออนนะครับแล้วก็ตัวอย่างหนังภาพใบปิดอะไรที่เอามาอัปเดตในเบรกแรกของเรา
โอเค ใช่แล้วสาม
เบรกหน้าเบรกหน้ามีอะไร
เบรกหน้านะครับเรามีเรื่องราวของสกู๊ปครับสกู๊ปจากเลโก้
เยโก้คืออะไร
เลโก้นี่ก็เป็นขนมยี่ห้อหนึ่ง
กรอบ
กรอบเกลียวกรอบเกลียวเคี้ยวกันงับงับทุย <laughs> เป็นตัวต่อของเล่นเออเลโก้อ่ะใครอยากรู้เรื่องราวของเลโก้นะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ามาชมกันครับ
กินเออ ไอ้บ้า ของเล่น เย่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  ครับ
Good afternoon.